รถลูกค้า
ครับวันนี้ก็อยู่กับช่องช่างชาติรถซิ่งครับวันนี้เอา 93 ขยายปาก 105 นะครับ มาส่งครับวันนี้ อยู่ที่บ้าน น้องสองห้องนะครับ
น้องสอง
น้องสองบ่
น้องสองครับน้องสอง
โอ้ ซื้อขายๆกันเนาะ จำผิด อยู่ที่บ้านน้องสองนะครับ
น้องใหม่ใหญ่กว่าเดิม
ปากใหม่ใหญ่กว่าเดิมครับนี่ครับ ปาก 105 นะครับ เอาลงวะ
เอาว่ะ กูมันสูงเอาลงวะกูเอาลงมันสูงเกิน
ห้าตื่ ห้าตื่เตอร์ เอาลงวะ
ลงเลยลงเลย
บิดบิดบิดไปขางพูนน้ำเด้อ บิดไปขางพูนก่อน
โอเคปะโก้
ขึ้นปากโซ่เบิ้งเต็ม เต็ม ขึ้นปากเบิ้ง
รถเสียเปรมนะครับรถเสียเปรม บ้านน้องสอง
ล้มไปต้นรถเลยแบบนี้
หนักกว่า หนักกว่าเก่า
เป็นจั่งใดมันเร็วอยู่นะผมว่า ผมลองเบิ่งมันเร็วอยู่ผมว่า เร็วกว่า70ผมอยู่70ผมยังยกสากว่านี้เด้
ยึดเขานี้เลยที่เรา
เอา
เขาหุ้นนี้เลยเดี๋ยว
มาเดินไปเบิ่งก่อนออกกำลังกาย
เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวตามกันได้ดอก
ต่อไปแล้วก็ตามกัน
เต็ม เต็มเต็มเต็มประตูเฮือนเลยบาดนี้ ครับ สำหรับคันนี้ที่ทำก็ มีขยายปากเป็น105นะครับ แต่ผมทำกว้างกว่า105นะครับ กว้างกว่า105ไป5เซนนะครับ มันเป็น ชุดตัดต่อนะครับ มันเอากว้างกว่า105ได้ครับ แต่ถ้าเป็นเอาเบิกศูนย์น่ะต้องสเปคเป๊ะ เป๊ะกับ105หมดเลยนะครับนี่ก็ คันนี้ก็ พิเศษกว่าคันอื่นนะครับ ผมลองทำให้มันกว้างดูครับ มันมีคำถาม หลายๆคำถามครับกับคำที่ว่า ขนาดปากเดิมมันยังไปยากเลยครับแต่ปากกว้างแล้วมันจะไปได้ไหมครับเนี่ยครับ มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายกว่าเดิมครับ นี่ครับ แล้วก็ ชุดขยายปากแล้วก็คอสปริงครับ นี่ครับคอสปริง
ถ่ายหลุมเด้อ
ทำ2รายการครับ
แต่งตูดโอ้สุดสวย
นี่ครับ ตอนนี้เรานิ้วโน้มก็เป็นตัวตัดต่อนะครับตัดต่อ นี่ครับ ก็เหมือนรถใหม่ครับ ก็ได้หัวจรวดใหม่ ใบมีดใหม่นะครับแล้วก็หนวดกุ้งใหม่นะครับ เอาเกอร์เกลียวดันใหม่นะครับ แล้วก็สีใหม่นะครับพื้นปูปาก แล้วก็แผ่น ปูด้านหลังนะครับ ประมาณนี้ครับ แต่อยากมีที่ลองเกี่ยวมากเลยครับอยากลองเกี่ยวดูให้ดูครับ มีมาได้หน้าปังบ่แถวนี้
<laughs> บ่มีเลยครับ
จากงานหนึ่ง
นะปังบ่มีแถว
<laughs> ลองเบิ่งเนาะ
จากงานหนึ่งก็ยังดีเด้
ยกขึ้นนะนี่ก็ครับ
มันหนักบ่ ผมว่าซ้ำเก่าเลยผมว่า
น้อย น้อยแต่ว่ามันหนึ่งกว่าเก่าเนาะมันหนึ่งดิ
ตัวนี้ก็สิได้เปลี่ยนอีกแล้วนี่ แต่ก็ บ่หลอด ที่ละเส้นเลยแหละ แต่เปลี่ยนออกแล้วที่ละเส้นเลย
ซื้อ รถใหญ่มันใส่2เส้นเนาะ ซื้อมูเลใหญ่กว่าเก่าว่ามาใส่จังมันสิบ่เปลือง
เด็ดตัวไหนเนี่ย
ได้ฮู้ ได้ลองฮู้
หลังเดียวนั่นแหละรถใหญ่มันก็ใส่หลังเดียว
แต่ว่าใหญ่กว่าเดิม
แต่ว่าอย่าใส่ใหญ่ก็อะไรก็อย่าตึงสายพานแห้ง
เอาลองสี่ใส่เนาะ
เอาแต่รูปยอดเท่าเหลือเท่าไหร่
เมื่อนั้นพ่อแหเราไปเท่าไหร่
โอ้โหกูบ่ได้อยู่
<laughs> แม่มาจำเราเท่าไหร่เมื่อนั้น
ครับผมก็ ถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามกันมาได้ครับ ที่เพจก็เพจช่างชาติรถซิ่งนะครับสำหรับ Facebook ก็สุรชาติเกตไซนะ แล้วก็ YouTube ก็ ช่างชาติรถซิ่งเหมือนเดิมครับ ที่เบอร์โทรก็ 0933287704 นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ